สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สู่ช่อง YouTube ของเรานะครับ วันนี้จะพามาเกี่ยวข้าวนะครับ ก็ ข้าวนานี้ครับ เขียวๆเหลืองๆครับ วันนี้ก็เท่าที่ในระดับสายตาครับมีหลาย หลายคันอยู่ครับ ใกล้ๆตรงนี้ครับมีอยู่สองคัน แล้วก็ทาง ทางนู้นมีอีกคันหรือสองคันไม่รู้ครับ แล้วก็ของเราวันนี้มาแค่สองคันครับ แล้วก็ด้านนู้นครับด้านนู้นก็ น่าจะประมาณสี่คันครับด้านนู้น หลายอยู่ครับ
สรุปแล้ววันนี้ของเรามาสามนะครับ เจ้าของนาขี่รถวนดูไปดูมาครับ บอก อันนี้ก็เกี่ยว อันนี้ก็เกี่ยว เลยจัดให้ครับสามตัว ถ้าขอมาก็ไม่ขัดครับ จัดให้ตลอด แก้ว ข้าวสี่หนึ่งบางๆนะครับ โดนทุกอย่างครับ โดนวัว โดนฝน โดนหนาว โดนร้อนครับ แปดสิบไร่ได้ประมาณหกสิบเกวียนครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ หน้านี้เนาะ ฝากทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบคลิปของเรานะครับ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
เดินหน้าเต็มกำลังครับ